สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องหนูนิ Channel พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Harajuku Thailand แลนด์มาร์คสไตล์ญี่ปุ่นแห่งใหม่ในย่านสุวินทวงศ์เขตหนองจอกกรุงเทพบรรยากาศเหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่เมืองไทยกันเลยทีเดียวครับ บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่ ถูกเนรมิตให้เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นเหมือนหลุดมาจากสมัยเอโดะกันเลยครับเพื่อนๆ โดยภายในจะมีการจำลองศาลเจ้าฮาราจูกุให้เพื่อนๆได้เขียนแผ่นไม้อธิษฐานให้สมปรารถนาดังตั้งใจ เอาละครับเพื่อนๆงั้นเราไปชมบรรยากาศของฮาราจูกุเมืองไทยกันเลยนะครับว่าบรรยากาศจะสวยเหมือนประเทศญี่ปุ่นกันหรือเปล่าที่สำคัญครับเพื่อนๆมีร้านอาหารร้านขายของฝากให้พวกเราได้เลือกช็อปเลือกชิมกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆงั้นเพื่อนๆตามช่องหนูนิ Channel ไปชมกันนะครับ หนุ่มๆบอกว่าอยากลองชิมไอติมหน่อยว่าจะเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า แบบนี้ต้องจัดสิครับรออะไรล่ะ หนุ่มๆสองคนบอกว่าไอติมเหมือนกับที่เราเคยไปกินที่ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับ การตกแต่งที่นี่เหมือนหลุดไปในญี่ปุ่นสมัยโบราณหรือเมืองเก่าอย่างเกียวโตกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ มีมุมถ่ายภาพมากมาย แอปว่าอยู่ญี่ปุ่นก็เนียนอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ มีลานโกคาร์ทให้เด็กๆได้ขับรถโกคาร์ทเล่นสนุกสนุกกันด้วย มีสวนสนุกในร่มไว้ต้อนรับน้องๆด้วยนะครับ
นี่นี่ไม่ได้เลยพี่สตาฟหนูไม่ได้เลยค่ะ เอาใหม่กอดเอาไว้แน่นๆลูกกอดเอาไว้แน่นๆอ่ะโอเคดึงดึงค่ะดึงไประวังเก่งเอาไว้นะลูกเก่งเอาไว้เก่งเออโอเคเยี่ยมถูกต้องถูกต้องค่ะโอเค อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เป็นไงเป็นไง นี่ครับ อะไรนะเนี่ย อ๋อ โคตรช็อกครับ เขย่านิดๆ โอ้โห ฝาเปิดยากครับ <laughs> ฝาเปิดยาก โอ้โห ทิมหลอดลงไป อืม เค็มได้ใจ
วันนี้เราโชคดีครับ เรามาเที่ยวที่ฮาราจูกุ มีการปล่อยหิมะให้เด็กๆได้เล่นหิมะ เหมือนอยู่กับประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ฮาราจูกุเมืองไทย เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้า ถึง สี่ทุ่มกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะท่องเที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ เชิญได้ที่ฮาราจูกุครับ